แต่ว่าไม่เห็นต้นมะขวด <laughs> ขึ้นมะขวดกินอีกบาทนี่ มันนี่ทน ดำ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 มาแม่นเบิดเลยนี่ บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเอิ้นหมากอีหยังเนี่ยไผฮู้จักก็บอกสอบในเด้อเนี่ยบ่ฮู้อีหลีเด้อว่าเอิ้นหมากหยัง แต่ว่าอยู่ลาวมีซุกบ่ทันคักบ่ได้ได้มันยังแบบออกสีแดงๆจักหน่อยมันสุก เบิ่งขี้ดินเด้อพี่น้องความเหนียวเพื่อสิได้กินหัวบัวนี่
คุณน่ะ
ความเหนียวสิบเทื่อซับก็ยังไงบ่ขึ้นอยู่
เนี่ยหน่อยขึ้นเฉย
หัวใหญ่จังเลย โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว พูดนะ ความยาว
ถ้างัดเลยนี่ ถ้างัดเอาหัวบัวขึ้น ใหญ่เด้อ
ใหญ่ตัวนี้ หนังหัวบัว หนังขี้ต้มบ่
สบายดีเลยสวัสดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆอ่ะ วันนี้ลงทงเลยทุกคนออกทงหน้าได้มานี่ จักสิไปหาอีหยังอะไรยังบ่ทันหูอยู่เห็นหยังก็เป็นเอาเบิด เห็นควายจุจีก็เป็นคุดจุจีเห็นอันหั่งบ่แดงก็เป็นแย่หั่งบ่แดงแล้วมื้อนี้
แต่ว่า
บ่แม่นเฮาแย่ดอกเด้ <laughs> เฮามาสองคนนะคือเก่า กับอันผู้สาวในพันล้ออีนี่ได้กระตานี่กันอันใส่เองบ่เป็นได้ให้เอื้อยใส่ให้ เพราะกันใส่มันบ่ตรงก็ใส่มันบ่ตรงมันเหี่ยงมันก็แหย่บ่ได้มีแต่มันสิเหี่ยเด้ แหละพากันไปสองคนเฮา เลาะไปจักสิฮอดไสแล้วยังบ่จัก ไปเรื่อยๆ บ่มีจุดหมายเมื่ออยู่ไสก็พักอยู่หั่น <laughs> เว้ากันไว้ว่าแนวนี้ได้ ผู้รถก็จะไปเฮ็ดทาง รถเหยียบรถโลก็จะแต่ว่า เบิ่งน้ำมันเครื่องย่อยนี่ทุกคน ย่อยสุดเล่งย่อยหลายอีหลีเด้นี่พูนะ ผู้ จะเป็นพี่ลึกพี่หลับเอาน้ำมันเครื่องอีสังสมาออกกระด้างกระรอกระดาษปั้นใช้ยางฉีดน้ำนี่ <laughs> ว่าสิเลาะคือไปทางหน้าเขาเองพุ่นแหละมื้อนี้มาแบบย่างบ่ได้ขี่รถเพราะว่าบ่มีรถ รถบ่ว่างพอคัน โอ้ยจะเป็นย่อยอีหลีน้ำมันเครื่อง ไปหน้าตัวเองแล้วก็สิเลาะลงมาเลยเลาะลงมาเหลียบหิมหัวเลาะแย่อัน ทางบ่แดงนะ เลาะแย่บ่แดงแล้วก็คันเห็นหน่อไม้หน่อหยังก็สิหาหน่อไม้เลยจังว่าซื้อเสียมมานะมึงรถใหญ่แล่นทุกคน กระตากระตา ไงบ่ต้องห่วงเซ็ตลบทรยศเดี๋ยวนี้ อย่า สิพากันมาแหวขุดหัวบัวก่อนได้จะสิไปแย่ไข่มดแดง เพราะว่าคันสิลบมาแต่แย่ไข่มดแดงแกมันแดดเด้นี่ บกไปเลยก็จะจูบน้ำน้องนี้ บางนึงนี่ก็จะขุดเมื่ออะไรก็ตาหนึ่ง พอกันในหนทาง เฮาก็เลยสิมาขุดเบิ่งเฮาขุดหัวบัวประมาณเฮาฮะ อันนอหนึ่งหาได้อยู่ประมาณสองหัวสามหัว ลายสุดเฮาขุดประมาณคือเขา คือคนเขาขุดมานสองหน่อกับสองเครือกับเต็มกระตาเลย โย่เขาขุดอีหยังเลยเนี่ยนี่ เขาขุดหัวบัวบ่นี่ โธ่ แหงคล่องคล่อง ก็เลยว่าเขาขุดเขียดน้ำ โอ้เขางัดเอาเลยเนาะ เจ๋วเลย บ่เห็นหน่อมันสิขุดแนวได้ล่ะนี่ แต่เขือมันอยู่มันหยะอยู่นี่ <laughs> พากันเลาะอยู่ดินเขือบบัดนี้ น้องท้องหมดแหละตัวนี้คือสิขุดบ่ได้ดอกติ บ่ว่าที่สิเก่งปานนั้นก็เจ้าก็ได้ <laughs> เอาเสียทรัพย์ลงก็ดอนผ่องดอนผ่องอะมันอันน่ะ มันแห้งเห็นเลยทุกคนนอนหนึ่งนี่ดิ อยู่หิมน้ำนี่ นี่อยู่นี่อีกก็นอนหนึ่งอีหยังหมูหอย อยู่นี่อีกก็นอนหนึ่งปลายมันหักดิ ให้ผู้สาวพุดๆก่อน โอดินชายคุณใดอยู่ดอก
เดี๋ยวสิขุดเป็นจะบ่
ยังว่ามาเลาะบ่นี่เห็นยังเอาเบิด
ถึงบันเลาะ ถึงบันเลาะไปใส่ได้ถึงบันเลาะ
คือบ่เลาะหา ได้หัวหนึ่งทุกคนนี่สู้กับหน่อมันหน่อยๆแล้วนี่ นี่สิขุดอีกหน่อหนึ่งหน่อใหม่ ปาดน้ำไว้ก่อน สิขุดหน่อตัวนี้ตัวมันหักนี่นี่ดิ บ่ปานไว้บ่ได้เด้น้ำสิไหลเขา แต่เบิ่งเด้อตัวเฮาขุดนี่แฮ่งสิบ่หมาน ตัวปานเด้อนี่
จำนี้ก็เอาเลย ได้ซำได้เสีย
<laughs> แต่อยากหัวก็ได้บ่ได้ชมหน่อโอ้ย
บ่ได้ส่งหน่อมาได้นี่แท้ หน่อบักใหญ่มัน
หน่อบักใหญ่
จะเป็นซะดีๆ
มันก็จะขุดเมืองหนึ่งนี่นะเป็นกระตา
ตัวใหญ่ สุดเลย
ชุดแล้วแหละเดี๋ยวโจงหัวแต่อย่าหัว
เอาเลย
พอขึ้นมาน้องทั้งๆโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนอนนี่เฮ้ยใหญ่เติบเฮ้ยมาเบิ่งเบิ่ง
บ่พูดนะ
ช้ำนี่บ่บ่ขุด โว้ยว่าใหญ่เด้อนี่ หมอนี่ว่าบ่ขุดไปจะไปเบิ่งอีกอันนึง นี่เด้อทุกคนนอนนี่ใหญ่เติบนี่ แต่ว่ามันอยู่หิมน้ำนี่จะสิขุดได้จักบ่นี่อย่าแบบมันเป็นขี้ต้มเหนียวนะ อ่ะเดี๋ยวสอบสิลองขุดเบิ่ง คุณซ้ำเพิ่นเลาะไปเลาะ หาหางหมูแดงผาสองปันกันหาส่วนสอมก็สิขุดหัวบัว เดี๋ยวสิลงมือก่อนทุกคนโอ้ขุดบ่ได้ซ้ำทุกคนดินมันเหนียวโพดนี่แล้วมันก็เลิกโพด มันขุดยากมันเหนียวเหลือเกินมันเลิกพร้อมไปเลาะหาหน่อไม้กัน บ่ได้บ่ได้ตัวนี้ มันเหนียวเฮ้ย ขุดตัว เปลี่ยนกันซองหน่อพุ่นตัวนี้ แต่ว่าดินนี่เด้เบิ่งพุ่นนะ ปูเอ้า พุ่นน่ะ ความเหนียวสิบเทื่อซับก็ยังไงบ่ขึ้นอยู่
เนี่ยหน่อตัวนี้เจ๋งอ่ะ
ใหญ่ขนาดเนาะ มีแต่หน่อมันเลยแถวนี้ เดี๋ยวจะได้สิจะขุดหน่อใหญ่มาอยู่อะนะ อ่า เบิ่งขี้ดินเด้อพี่น้องความเหนียวเพื่อสิได้กินหัวบัวนี่ กว่าจะได้กินรากบัว สุดแสนจะลำบาก โย่หมอนี่คือขุดหมานเด้อหัวใหญ่แท้
ไหนแล้วมึงกี่ตีตัว
แต่ว่าขี้ต้มดิปะ เอ้า ความเหนียวนี่บ่ให้ห่วง
บืนเดี๋ยวนี้
อืมดูดิหัวใหญ่ๆเลยสองหัวพุ่นนะ เอ้า จักลายสู่ชีวิตขนาดขี้ตมนี่ก็ได้ทั้งขี้ตมทั้งคนผู้คุดนี่แล้ว
ในหัวเดียว
นี่เดี๋ยวหัวเดียวมา มันเป็นเครือเนาะสีเรือ อืม เละ หัวเดียวก็เอานี่พอได้ไปตำนี่ พอได้ตำใส่อันแม่บดแดง <laughs> เร็วจะมาสับเลย
เดี๋ยวค่อย
มันเหนียวเนาะ
ไก่ไปสั่งมาไอ้สับ
ปูเอ้า ฮึบ หัวใหญ่จังเลย ปู ทั้งใหญ่ทั้งยาว พูดนะ ความยาว
มัดหนึ่ง
เป็นแมทคือว่าเลยนี่ หัวสองอ่ะ เบิดและบ่เฮ้ยได้ทางนี้บ่
หัวใหญ่ เสียคนคุด
เปลี่ยนกันแต่ติ
เปลี่ยนการเหนื่อย ตางัดเลยนี่ ตางัดเอาบัวขึ้น
อืม
หัวใหญ่เด้อ
ใหญ่ตัวนี้ อ่ะ ยังอีกเลย
ยังอีกอยู่
ได้ละอย่างหนึ่งคนนี่พอตำอยู่ดอกบัวก็ได้ ยังแต่หมูแดงบาดนี้ ยังแต่หมูแดงก็ดอกไม้อีกเลย ไป ไปหาแย่ไข่หมูแดงเห็นหน่อไม้ก็เสาะหน่อไม้เลยเห็นก็หน่อไม้ก็ได้
ไปหาหน่อไม้ก็ได้หา
ไป
กินไปทอด
ไปหาเขาบ่ได้
มือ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 เข้าไปแกะ
โอ้หมูพวกโยกินแกงค่ะบ่ เออ
มาไปทางช่วงที่มือให้ยังไป
จักแหงขนาดสิเขี่ยหาหน่อไม้ก็ได้ หน่อไม้มันก็สิหานผลขึ้นอยู่บ่
แล้วเขา
ผลขึ้นมันก็สิตายแล้วเนี่ยมันแห้งแนวนี้
ก็เป็นหน่อไม้ก็กระบุขึ้นดอกลำบากใจ
ใบเขียวอยู่ดอกจักหน่อยแต่ว่ามันแห้งเหลือเกิน
โอ้
ตัวนี้เขาหักกันเบิดเลย
ที่จะเข้าหา
เขาหักเบิดเลยเจ้าเขาได้อ่านได้เป็นกำเขาเลย
อืม ที่จะเข้าหา
ขางนั่นแน่
น้องชายละบัน
เป็นหอยเขาหักจังว่าแล้ว แบกกระตาเลาะห่อป่าอยู่นี่ ในแย่ละห้างหนึ่งลงมาหวยพี่จะไข่ปลายมันห้างน้อยๆหนึ่งเนาะทอกระปั่นนี่
เอาเลยเอาเลยสั่ง
ผู้สั่งก็พี่จะเอาโหลดเอาโหลดเนาะแต่ยังหัวโอ้มีแต่ไข่ปลายมันลายอยู่เด้อคู่โขบโขบ เออ แล้วก็ลงมาเที่ยวหวยเลยนี่ขี้ขามผักนั่นนั่นทุกคนไปหาเลาะเนี่ยเที่ยวผักหวย
ไหนอีกสามไข่
ที่ร้านหัวบัวกันนะคะ โอ้ยเออได้
เทไปเลย อือหือ เดี๋ยวถามว่าไปทางอื่นติ ตัวจะซ้ำพู เพิ่นขึ้นไปแย่บแดงค่ะส่วนเฮากระล้างหัวบัวให้เพิ่นไปแย่บแดงค่ะ เธอแบบมันอยู่ห่วยแล้วก็ล้างเลยบ่ต้องไปเปลืองน้ำอยู่เพื่อน ล้างน้ำอยู่ห่วยเลยโหลดไล่อยู่เลย ล้างหัวบัว ล้างขี้ต้มออก ก็ไปกินได้วันนี้ โอ้ขี้ต้มล้างยากยากทุกคน เป็นแบบขี้ดินเหนียวได้เลย ก็เลยล้างยาก จะซ้ำก็เลาะไปก่อนเลย ล้างหัวบัวไปน้ำยางไปน้ำพอได้หยัง ล้างแล้วเลยทุกคน เลาะขึ้นไปน้ำกลนซ้ำๆมาเนี่ย ซ้ำๆหนังสิเลาะแย่เพื่อนนี่แหละ จะแย่จังหัง
นี่ใต้ยังดีเขาแย่เฮา
โอ้เขาแย่เบิดเลย ช่วงหังมีแต่หังใหญ่ๆ โอ้กระเจ้าอันนั้นเนาะ กระเจ้าไทยมันเนาะ ไปสิไปจากไหน
พอเลยเขาด้วยสิเออเนี่ยนะ แล้วไปบนเฮาไปแล้วบนเฮาเอ็นไปแล้ว
หมูอยู่ทะเลแย่สับปะติ เลาะหาหางบแดงกันบ่เห็นแต่ว่าไม่เห็นต้นบะขวด <laughs> ขึ้นบะขวดกินอีกบาทนี่ นี่เด็ดทน ดำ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 มาแม่นเบิดเลยนี่ มันหากระเป็นก็มี รับดีๆเลยเว้ย นี่ตัวเขาขึ้นมาเขาหักลง บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเอิ้นหมากอีหยังเนี่ยไผฮู้จักก็บอกสอบในเด้อเนี่ยบ่ฮู้อีหลีเด้อว่าเอิ้นหมากหยัง แต่ว่าอยู่ลาวนี่เอิ้นหมากหวด
มันก็ดัง
หมากดำๆมันสุกมันเป็นดำๆคนบ่สุกมันเขียว <laughs> พอได้หยำนะหยำอยู่ เอาบ่ถุงยางบ่ผู้
ขึ้นมาขึ้นหอ
เจ้าดีๆเด้อเฮ้ย
โอ้กูแดงครบหู
หมูแดงกบหูมันมีหางหมูแดงนะมีได้นี่กาลงขาลงมาจะเจออยู่แล้วนี่จะพาบูมันขึ้นไปเลย เห็นดอก ฮักทิมต้องโหลดตัวนะฮะ
ใช่ปะ
ได้ไงใหญ่ตัวตีนตัวเหยียบฮะ ลงมาลงมา <laughs> คอยลงเด้อเด้อ
อ่ะอ่ะ
เซ็ตอันนั้นเบิดเลย
ร่นไปเลย
หล่นเบิดเลย เออเออมันแดงครบข้อ โอ้ยว่างไว้ก่อน มันแดงครบข้อ <laughs> โอ้ยคนนี้ มีซุกก็คักๆไปได้ได้มันยังแบบออกสีแดงๆจากหน่อยมันซุกคักๆมันเป็นดำๆทำสิกินปากดำปากแดงหยอดอยู่ดอกนี่จักจันทุกคนนี่นี่บินไปเลย เสียดายบ่มีกาวมาติด ได้เลยสองอย่างทุกคนนี่ แต่บางหัวกับอันหัวบัวยังอีกอย่างที่สามคือหมูแดง มากุดพี่พากันมาแย่อยู่กุดปะปากพี่บอนที่เฮามาลองหันปนกระตาแล้ว มันเลาะกันมีแต่หั่งเขาแหย่เอาใส่บัดสิพา จะรู้ว่าได้สองอย่างอะหมูแดงบ่ได้สั่งก็อย่างมัน
มุกเลยนะ
อย่างน้อยก็ยังได้หัวบัวไปตำกินสม เบิดแหละทำหัวบัว ระวังเลาะเมื่อเฮ็ดบักกะทินก็สิต่อยเอาบักกะทินอีกเด้ เอ้า สิบ่หอเทือดจักมุงเด้ มันบ่มีแหงมเนาะ อันนี้ตกไปปุ่มหนึ่ง อ่ะปุ่มสอง ปุ่มสาม
ความสามารถได้หลาย
เออความสามารถหล่นเหลือ นี่ปุ่มสี่
ไปพี่คนสมารู้มีเป็นไงก็ยังเห็นได้
แต่ว่าเพื่อสิเมื่อหอนี่พอแห้ง ย่างนี่อยากกินเขาก็เพราะอยากกินเขาเลยไปได้แต่เอื้อยโทรมาเพิ่นเพิ่นแกล้งหน่อไม้ถาเลย ซื้อเอาน้ำเขาประกันมาหาบ่ได้เอื้อยเพิ่นซื้อเอาน้ำเขาอยู่บ้านพู
ไปซื้อยังอยู่ทง
พอดีเมื่อหอดกับพอได้กินเลยก็ยังแค่แน่เก็บมากระถินไปกินกันหน่อไม้ โอ้พอดีเต็มกระตาทุกคน แต่ว่าบดแดงนี่บ่มีพอไข่ มีแต่หัวบัวกับบักหัวแล้วกับบักกระถินเอ้าเพื่อสิเมื่อหอดบ้านพอแห้ง แดดก็พอแดดสิบเอ็ดโมงได้แล้วนี่เจ็ดโมงครึ่งเผื่อมาหอดบ้านพอดีสิบสองโมง ไปไป เฮ็ดอิหยัง มันออกว่ะ เออเขาบ่ได้จูดก็ออกก็ มันเป็นน้ำพ่นน้ำแหน่บ่
น้ำที่เป็นย่างอย่างเดียว
โอ้ไม่ใช่น้ำที่เป็นยากเลยเหนียวตุย
บริจูดรู้ไม่ได้จูดนี่เสือบริจูด
ๆฮะ
จูดนี่เสือบริจูด
จูดบ่ไฟมาจูด
น้ำที่เป็นย่างล้วนๆ
อืม เหนียวตุยตุย บ่น้ำถึกน้ำจักหน่อยเห็นเด้นี่ น้ำหัวน้ำบางพ้นตกบัดนี้นั่งถ่ายอยู่เที่ยงเขาทุกคน ถ่ายให้ร้านมาเอาโทษให้เขามาหับได้บัดนี้ยางมาได้เมื่อบ่ได้บัดนี้มันเมื่อย ถ้าเขามาหับให้เขารถจักรมาหับจักสิมาจะคันเลยรถก็ได้นานเข้ามาแล้วเด็กๆนี่ขี่ก็ไปก็ขี่นะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อันนั้นเล่า อย่าสิขี่ก็บอกวนเด้อ
จากไรว่าใช้ละเสียวแล้วลงเสียมบัดนี้ ซ้ำมามั่วทิมเสียม
เจ้าว่าจะใช้เราเนี่ยแดดกันเลย
ฮะ
แดดกันว่ากันมืออ่ะ
ไปจะเผาได้
อย่าได้
ไปลูกพี่
มา
รถกระโชกเท่กันเลย
อย่าพาเอาสีแล้วได้บักอันบักกะทินมันสิอย่าเบิด
ทากันดิ
ปรึม
โอ้
มันยังเล็กเด้อเก๊เข้าไปก่อนแล้วพู
เหยียบเลยกันยากยากเลย
ยังยัง ไปพาพาเขาตกเด้อ ไปแล้วเจ๊กเจ๊กเจ๊กจะได้หายใจ โอ้เมื่อยจังเลยมันจะใจกันบ่ได้บ่ได้บ่ได้เพราะไข่ พอเลือดแล้ว
บ่ไว้ที่แนวนี่โชคเท่พี่น้อง
รถทรงเสก
ไปจากได้สีหวานเออ ไปใส่
อืมนี่ดิ ไม่สาวพันโอ้ กูได้แกงเธอหนึ่ง ได้เติบอยู่เราไปหาได้เนาะแหงบ่แหงจะเข้าไปหาได้จะได้ อืมนี่จะจีหมุงอะไปให้สาวแกเด้อแกปีบ่ดอกเด้อ พอดีเป็นหมอ
อ๋อสิจากตะกอนนี่เป็นหนึ่ง
อันแล้วแต่ว่าแต่เก่า
โอ้ย
บอกมีสิถ้วยน้อย
จะตัวน้อยมามา
หัวหน้าบ่อนเป็นหัวหน้าของพวก
มีก็อีเม่
เป็นยายตา
กินบ่เบิด
เป็นแซ่บ
ยายพูด
เป็นรู
กินกินกิน
นะขอสิกินไปไป
เอามาเลยคนมาแกงใหม่น้ำกัน พี่กูดูบัวได้กินแกงใหม่ได้ยังหัว
เป็นไงครับแรง
เอารถไปหาเอาไข่หมดแดงก็ได้ เลือกเกิน
โซ่โซ่
เออบางคนก็เกิด
โอ้อด
เวยอยากนะเด็กของมันจะอยากจะมาโตใส่ไปกันแล้ว
จนอาม่าบ่ได้
เรียกกินแก้วใหม่
ใช่
โอ้ผีจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวกินแก้วใหม่
ไม่ขึ้นจะนั่งเขาขึ้น
บ่แม่บ้านให้
ก็จอบเปิดเงา
หาเอาพวกนี้ดิพวกมาบ่ได้ที่มันเหนื่อยเนี่ยยังอย่างครับบ่ได้มา
โอ้ยเพื่อนแล้ว
แล้วคือไป
อืมแบบ
ใช่ก็ได้ ไปเอาปากกากันเลย
ใครก็บอกเพราะ
มาไปโน่นนะบ้านโน่น เนาะ
มาเถอะว่าหน้าเพื่อน
ก็เนี่ยนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ใส่ซอกมาโลมาโล หมดแล้วจะมาช่องช่องแชนเสร็จแล้วก็โคตรออกแต่ละหามือแต่ละ ถ้าเดินหลานไปหนาจังเอาเออเออ
ที่เขากินน้ำเลยแล้วก็ บางทีอิ่มแล้วก็ยันพักกันบ่ได้ตำแบบนี้ยันสิเป็นมือใหม่นะทุกคนโอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะสอบก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้าไปติดตามและรับชมจะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน